มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญยอห์น บทที่สิบหก ข้อที่สิบสองถึงข้อที่สิบห้า ความว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า เรายังมีอีกหลายเรื่องที่จะบอกท่าน แต่บัดนี้ ท่านยังรับไว้ไม่ได้ เมื่อพระจิตแห่งความจริงเสด็จมา พระองค์ จะทรงนำท่านไปสู่ความจริงทั้งมวล พระองค์ จะไม่ตรัสโดยพระองค์เองแต่จะตรัสทุกสิ่ง ที่ได้ทรงฟังมา และ จะทรงแจ้งให้ท่านรู้เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น พระองค์จะทรงให้เราได้รับพระสิริรุ่งโรจน์เพราะพระองค์จะทรงแจ้งให้ท่านรู้คำสอนที่ทรงได้รับจากเรา ทุกสิ่ง ที่พระบิดาทรงมีนั้นก็เป็นของเราด้วย ดังนั้นเราจึงบอกว่าพระจิตเจ้าจะทรงแจ้งให้ท่านรู้คำสอนที่ทรงรับจากเรา คุณผู้ฟังครับจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญยอห์นวันนี้ ฉายภาพให้เราได้เห็น ขณะที่พระเยซูเจ้าพระองค์ตรัสว่าพระจิตเจ้าจะบอกเรื่องอนาคตให้บรรดาศิษย์รู้ นั่นก็หมายความว่าพระองค์กำลังจะตรัสถึงเรื่องพันธสัญญา ถึงเรื่องกิจการของเขา การต่อต้านที่บรรดาศิษย์ของพระองค์จะต้องเผชิญตลอดถึงผลงานรับใช้ของพวกเขาของบรรดาศิษย์ของพระองค์ คุณผู้ฟังครับวันนี้บรรดาศิษย์ของพระองค์ไม่เข้าใจในพระสัญญานี้อย่างถ่องแท้ จนกระทั่ง พระจิตเจ้าเสด็จมา หลังจากที่พระเยซู พระองค์สิ้นพระชนและทรงกลับคืนพระชนมชีพ จากนั้น พระจิตเจ้าได้เปิดเผยความจริงแก่บรรดาศิษย์ของพระองค์แก่บรรดาอัครสาวกแล้วท่านเหล่านั้นก็เขียนบันทึกไว้ในหนังสือซึ่ง ปัจจุบันก็คือบทพระวรสารนี้เอง หัวใจมีเรื่องราวให้เล่าขานมากมาย สายน้ำแห่งความรัก ยังคงไหลรินจากต้นธาร ที่ไม่เคยเหือดแห้ง บอกเล่า ถึงอนาคต อันใกล้ อนาคตอันใกล้ ที่พระจิตจะเสด็จมา และนำพามนุษยชาติให้ก้าวเดินออกจากเมฆหมอกแห่งความคลุมเครือเข้าสู่ท้องฟ้า ท้องฟ้าที่สว่างสุขใส แห่งความเข้าใจ ณ ที่แห่งนี้ ทุกสิ่งที่ทรงตรัส ทุกสิ่งที่ทรงกระทำ จะปรากฏแจ้งในดวงปัญญาของเขา ผู้เป็นศิษย์ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่าน ขอพระ อวยพรและสถิตกับท่าน ทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ